สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับ วันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่สาขาพระประแดงนะครับ จะมารีวิวรถนะครับ Ford Ranger นะครับ Cab เอ็กซ์ แอล Passport นะครับ ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ มาครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับ ว่าลูกค้าได้แต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัวไส้ในกระจังนะครับ เป็นรังผึ้งนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ เป็นตัวสีดำขอบสีขาวแบบนี้ ตัวกระจังรังผึ้งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ตัวอักษรนะครับ หรือจะเลือกเป็นรูปม้ามัสแตงก็ได้ ตัวกรอบกระจังก็เป็นสีดำเงาของเดิมมาจากตัวรถนะครับ ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านตัวนี้ก็เพิ่มเติมเข้าไป ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ในการขับขี่นะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็จะดูสปอร์ตแบบนี้เลย กระเถิบมาที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ข้างตัวรถนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วแบบมีหมุด แต่ตัวหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ อ่า เราติดตั้งกับกิ๊บล็อกเดิมนะครับ แล้วตัวหมุดก็จะเจาะแค่ตัวซุ้มล้อเท่านั้น อันนี้ลูกค้านะครับ เน้นใช้งานในเมืองนะครับ ก็จะใช้ล้อเดิมนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นยาง Bridgestone อ่า เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นล้อเดิม เราใส่กับซุ้มล้อ หก นิ้วจะเป็นยังไง อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการนะครับ เปลี่ยนล้อก็แจ้งก็ได้ หรือจะใส่ซุ้มล้อนะครับ เป็นตัว สาม นิ้วก็แจ้งก็ได้ แก้มตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาจากโรงงาน ที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นราวหลังคานะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีทูโทน สีเงินตัดสีดำนะครับ ราวหลังคาก็จะมีสีดำล้วนกับสีนี้นะครับ เป็นสีทูโทน กันสาดนะครับ เข้ารูปนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นแบบสี่ชิ้น ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิก เบ้ารองมือเปิดนะครับ แล้วก็มาที่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นครอบฝาถัง กระเถิบมาที่ด้านท้ายรถนะครับ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดท้ายนะครับ ทรงดาบนะครับ ตัวกันชนตัวนี้นะครับ เป็นกันชนนะครับ ที่เป็นทรงของ เอ็กซ์ แอล Passport โดยเฉพาะนะครับ ก็จะติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีสีดำเงาแบบนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับ หรือว่ารูปแบบในการตกแต่งนะครับ สามารถโทรมานะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ก๊อฟขึ้นนะครับ เพื่อมาสอบถามพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะครับ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับ หรือรูปแบบการตกแต่งนะครับ ยังไงนะครับก็รบกวนนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ